สิสิสิ อยู่เลยวะ เขาพังแล้วเนี่ย
ในส่วน A ครับเตรียมตัวเลยนะครับ ในส่วน A เตรียมตัวเลยนะครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสนามที่หนึ่งในส่วน A เจอกับเทคโนโลยีเตรียมตัวลงสนาม
ให้บอลให้บอล
เลยนะครับ
เออเฮ้ยต้องทำยังไง
โอ้โห
ในส่วนบีพบกับพละศึกษาสุโขทัยเอนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับ สนามสองนะครับในส่วน บีพบกับพละศึกษาสุโขทัยเอนะครับ
ก้า ใจเย็นเนี่ย
หน้าประตูอะ
สำหรับสนามสองนะครับพี่ฉีเป็นกรรมการให้นะครับแล้วก็สนามหนึ่งขอตัวแทนจากพละศึกษา สุโขทัยเป็นสนามให้เป็นกรรมการให้สองคนนะครับ
โอ้รองเท้าขาดเลยว่ะ มีคนเล่นมีคนเล่น
โอ้
ยิงเขาไม่ได้เขายิงไอ้เงี้ยว
ถ้าชนะล่ะ ถ้าชนะล่ะ
เอาชนะให้ได้ให้ได้ที่สองจะเข้ารอบไหม
ถ้าชนะล่ะ
ถ้ามันเป็นชนะเอาให้ไข่แตกก็พอ
ผมชนะล่ะ
ให้มันได้
รู้แล้วให้ได้ก่อน
ตังนี้ไปไป ไปไป ขวานะขวานะขวาเราไม่มีใครแล้วนะ
ลงนี่ลงนี่ลงลง
สนามสองนะครับในส่วนบีพบกับพละศึกษาสุโขทัย
เฮ้ยลงมาลงมา
ในส่วนนะครับ
มาช่วยหน่อย
เราโอ้โหเรา
ได้ดิมีโอกาสยิงอยู่วะ
ยิงเยอะยิงไม่เข้า
เขาดู
ถ้าไปเล่นตบเก่งเถอะเฮ้ย มึงไปเล่นตลกที่อื่นไป
ตอนนี้ใครถือนกหวีดอยู่
เล่นอ่ะ เอามามามา
เวลายังมีเวลายังมี
จะไปปักเจ๊
เฮ้ย
จบไหม
เฮ้ย
ผมสไลด์
ไอ้ก็
ไม่ลงหลังเอามา
ลงมา